สวัสดีจ้า วันนี้เรามาต่อกันที่ EP 6 นะ EP 6 คือก็จะมาเล่าว่าหลังจากที่อดีตสามีอ่ะตัดสินใจไปเมืองไทยแล้วอ่ะ พอเขาไปถึงอ่ะทุกคน คือเขาไม่โทรหาเรากับลูกเลย ซึ่งมันเป็นความผิดปกติมากๆ จากสิ่งที่เขาพูดนะทุกคน สวยไหม ซึ่งเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติของคนที่พูดว่าเรายังเป็นครอบครัวกันอยู่ เพราะว่า ไปถึงอ่ะเขาไม่แม้แต่จะโทร แต่ส่งข้อความไหม เขาก็ส่งว่าตอนนี้นะเขา ได้บ้านแล้ว เขาอยู่นี่แล้ว เขา ได้บ้านที่ ย้ายเข้าบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้ดูส่งรูปบ้านอะไรมาให้ดู แต่ที่ประหลาดคือเขาไม่โทรวิดีโอคอลหรือโทรเป็นเสียงอะไรไม่มีทั้งนั้น มีแต่ส่งเป็นข้อความเป็น message มาว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคย แต่การส่งข้อความของเขาก็ไม่ใช่แบบว่าส่งมาแบบว่า ทุกๆทุกวันอะไรเงี้ย ไม่ใช่เลยนะ เขาส่งมาแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไร เท่าที่จำได้นะ เหมือนอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งอะไรแค่นั้นเองอะทุกคน ไม่ได้มีอะไรที่มันจะแบบ บอกเราได้เลยว่าเขา ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่หรืออะไรเงี้ย เขาก็บอกอ๋อเขาก็ใช้ชีวิตก็โอเค เขาโอเคมากเลยได้บ้านแล้วได้นู่นได้นี่แล้วทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกมาตามเป็นแบบเป็น ส่งข้อความมานะเราก็โอเคตามนั้น จน เราคิดว่าอาทิตย์ที่2หรืออาทิตย์ที่3นี่แหละ เขาก็เริ่มเหมือนแบบประมาณแบบ อยากนอนแบบอยากตอนดึกอะอยากโทรหาเธอจังอะไรอย่างเงี้ยจะได้เหมือนนอนด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกๆแล้วเพราะปกติมันไม่ใช่นิสัยเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปถามเขาไปตรงๆเราก็บอกไปว่าเธอถ้ามันเป็นเรื่องนั้นน่ะ เรื่องบนเตียงอะเธออยู่พัทยาแล้วอะมันมีน้องๆที่เขาทำงานอย่างนั้นเยอะมากเลยเธอก็ซื้อกินเอาอย่างที่บอกถ้าเธอยังเก็บความเป็นครอบครัวไว้กับฉันน่ะ ฉันไม่ซีเรียสเลยเรื่องที่เธอจะซื้อกินอะไรเงี้ยฉันเข้าใจได้เพราะมันเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องธรรมชาติของผู้ชายที่เขาต้อง มันต้องมีอะอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามบอกเขาว่าเราเข้าใจทุกอย่างเลยเขาทำได้เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำเลยเงี้ย เขาก็บอกว่าโอเคถ้างั้นน่ะเขาจะ เลิกเขาก็บอกว่าเขาทำไม่ได้หรอกเพราะเขารักคนมันต้องเริ่มจากความรักอะไรเงี้ยคนเราถ้าไม่รักอะมันจะแบบ ถึงจะทำได้แต่ถ้ารักกันยังไงก็ทำไม่ได้ เขาก็พูดกับเราย้อนกลับมาว่าถ้าไม่เชื่อเธอลองไปมีอะไรกับคนอื่นโดยที่เธอไม่รักสิเธอจะยอมไหมอะไรอย่างงี้เราก็บอกในส่วนของเราอะมันยากมากอยู่แล้วผู้หญิงอะ ผู้หญิงอะมันยากมากถ้าไม่รักเขาจะมายอมอะมันก็ไม่ได้เขาบอกก็ไม่ต้องเขาก็พูดกลับมาว่าไม่เกี่ยวกับผู้หญิงหรือผู้ชายหรอกก็เหมือนกันตัวเขาเองก็มีอะไรกับใครไม่ได้เช่นกันถ้าเขาไม่รักอะไรอย่างงี้ เราบอกโอเค แล้วจะให้เราทำไงอะไรอย่างงี้ เขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมมันยากความสัมพันธ์อย่างงี้มันยากอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แค่คุยแค่ช่วงนั้นนะแล้วหลังจากนั้นน่ะ หลังจากนั้นเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะก็ อยากจะ แบบเหมือนโอ๊ยไม่ฉันไม่ว่างแล้วฉันออกไปกินข้าวแล้วนู่นนี่นั่นซึ่งมันเป็นประมาณตอน ดึกๆของ เมืองไทยซึ่งประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วอะแต่เขาบอกเขาต้องออกไปดื่มออกไปกินข้าวแล้วแล้วเขาจะไปดื่มแล้วจะไปเล่นพูลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราบอกโอเคenjoy เหอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอย่างงี้มาเรื่อยๆนะจนกระทั่งวันก็เนี่ยเขาเริ่มพูดเรื่องว่าเขา มีความต้องการเรื่องบนเตียงเนี้ยเราก็บอกให้ไปซื้อกินนะเพราะว่าเดี๋ยวอยู่เมืองไทยยังไงก็ซื้อกินได้อยู่แล้วเพราะว่า อยู่ในแหล่งที่มันซื้อกินได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกให้เขาไปเลยอยากทำอะไรก็ทำ ทำให้เต็มที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่ไหนๆก็เกษียณแล้วอย่างงี้ เขาก็บอกโอเคงั้นเขา ประมาณว่าเธอพูดเองนะอะไรอย่างเงี้ยเราบอกใช่เราพูดเองทำเลยอย่าคือถ้ายังเก็บความเป็นครอบครัวไว้สิ่งเดียวที่ขอก็คืออย่าเลี้ยงเป็นตัวเป็นตนซื้อกินได้อะไรเงี้ยเราโอเคเรายอมได้หมดเลยขอให้ทำ ตามสัญญากันแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอเค แล้ว1เดือนต่อมาหลังจากนั้นน่ะ เราอะเข้าไปเก็บห้องเขาใช่ไหมเพราะเราแบบว่าจะเคลียร์ห้องของอดีตสามีให้ลูกอยู่แทนแล้วก็เปลี่ยนห้องลูกเป็นห้องเก็บของระหว่างที่เราเก็บห้องเขาอะเราก็ไปเจอแท็บเล็ตที่แบบเขา sign in ไว้ แต่เราเข้าไม่ได้เพราะว่ามันมีรหัสเราก็ส่งข้อความไปถามเขาว่าแท็บเล็ตอันนี้จะให้เราส่งให้กลับไปที่เมืองไทยไหมหรือว่า จะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเธอเอาไปใช้เลยฉันไม่ได้ใช้เลยแท็บเล็ตอยู่แล้วเราบอกอ๋อเราใช้ไม่ได้เพราะว่าเราอะไม่รู้รหัส เข้าเขาบอกอ๋อฉันบอกรหัสให้เขาก็บอกรหัสมาพอเราได้รหัสเท่านั้นแหละเราก็เห็นน่ะ Messenger ใน Facebook อะมันก็เด้งขึ้นมาเยอะมากเด้งมาแบบ คือจะเรียกว่าอะไรดีคือเห็นข้อความที่เขาคุยกับเพื่อนๆเขากับลูกชายเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาพาผู้หญิงไปสักแล้วก็ซื้อทองอะไรให้ผู้หญิง เห็นเขาเรียกว่าอะไร มันเด้งอะในแอปอะแล้วเขาผูกอะไรกับ Google อะมันเด้งกันขึ้นในแอปหมดเลยว่าเขาใช้จ่ายอะไรเขาซื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยเราเห็นหมดเลย ว่าสิ่งที่เขาเอาเงินน่ะไปซื้อไปทำอะไรเราเห็นทั้งหมด แล้วก็มันมีอยู่ครั้งจนตอนนั้นเรายังตอนเนี้ยตอนที่เรารู้แล้วเราเห็นหมดแล้วเราก็นิ่งเอาไว้ที่สุดนิ่งแล้วเราก็พยายามจะ แคปหน้าจอไว้ทั้งหมด ว่าเราเห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย จนแบบ ผ่านไปประมาณสัก เดือนที่2เขาก็ยังแบบเขาไม่ได้โทรหาเราบ่อยๆนะเขาก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ใช้วิธีการแบบส่งข้อความแต่ไม่เคยโทรแล้วก็ไม่เคยวิดีโอเลยซึ่งมันแปลกมากสำหรับ คนที่พูดคำว่าอยากเก็บความเป็นครอบครัวไว้แล้วก็ แม้แต่กับลูกก็ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอาไงเรารู้แล้วแหละว่ามันแปลกเพราะว่าหนึ่งเราเห็นแล้วว่าเขามีผู้หญิง เรารู้แล้วไอ้ความแปลกเนี้ยมันเป็นเพราะเขามีผู้หญิงเราก็เลยนิ่งๆแล้วก็เก็บข้อมูลเอาไว้เรื่อยๆทั้งแบบแคปหน้าจออะไรทุกอย่างแล้วส่งมาที่เครื่องตัวเอง จนแล้วก็เรื่องการใช้จ่ายเงินทุกอย่างด้วย แล้วก็เอามาที่เครื่องเก็บไว้ที่เครื่องตัวเองทีนี้เราก็เริ่มคุยกับเขาว่าเธอ ช่วย โอนเงินให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราเริ่มลองถามเรื่องเงินก่อนเธอรู้สึกว่ายังไงเธอ ตอนแรกเราคุยเรื่องเงินของลูกก่อนว่าเนี่ย ช่วยเงินมาดี้หน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นช่วยเรื่องลูกหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าอ้าวแล้วเงินที่ทิ้งไว้ให้เราหมดแล้วหรอเราบอกอ๋อไม่หมดหรอกแต่เราเอาเข้าบัญชีมาดี้ไปแล้วทั้งหมด เหมือนเอาไว้หลักประกันไว้ให้มาดี้อะไรเงี้ยเงินที่เขาให้มาเราเข้าบัญชีมาดี้ไปหมดแล้วแต่ตอนนี้เราอยากให้เขาช่วยเงินรายเดือนต่อเดือนเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็ได้เอาที่เขาสบายใจที่เขาจะไหวอะไรเงี้ย เขาก็เริ่มบอกว่าเขาไม่ไหวนะเพราะว่าเงินเขามันแบบเขาอะ เงินเขาเหลือน้อยแล้วอะไรเงี้ยเงินที่เขาได้จากการเกษียณน่ะเหลือน้อยแล้วเขา ช่วยเราเลี้ยงดูมาดี้ไม่ได้ก็เอาเงินที่เขาเงินก้อนที่เขาให้มาก้อนนึงนั่นแหละเอามาให้มาดี้เลี้ยงมาดี้ไปก่อนเราบอกโอเคแล้วก็ บอกว่าแล้วสรุปเรื่อง น้องผู้หญิงว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกน้องผู้หญิงไหนเราก็บอกอ้าวก็ที่เธอเคยบอกฉันว่าเธอไปดื่มแล้วเธอเจอเขาแล้วเขาแบบว่าเป็นเพื่อนกันเขาพูดจาดีมากอะไรอย่างเงี้ย สรุปเธอได้จีบเขาไหมแล้วน้องผู้หญิงเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็ไม่มีอะไรนะก็แค่เป็นเพื่อนเขามาเพื่อนมันนั่งดื่มอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเกินเลย เราก็เลยบอกว่าแต่ดูแล้วเหมือนเขาชอบเธอหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเขาชอบเธอเธอก็ลองคุยกับเขาสิแล้วก็แบบว่าเหมือนให้เขาเป็นครั้งคราวอะไรเงี้ยให้เขามาช่วยทำความสะอาดบ้านให้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ให้จ่ายเงินเขาเป็นครั้งคราวไปแบบว่าอย่าไปอยู่เป็นตัวเป็นตนเราก็เน้นคำนั้น แล้วมีอยู่คืนหนึ่งเขาก็ถ่ายรูปมาว่าเนี่ยน้องคนนี้เมามากเมาอ้วกแล้วก็คนอื่นเอาไม่อยู่เลยฟังแต่เขาคนเดียวเขาก็เลยต้องเอาผู้หญิงน้องผู้หญิงคนนี้กลับมาบ้านด้วยกลับมาที่ห้องด้วยแล้วเขาก็ถ่ายรูปน้องผู้หญิงแบบนอนโป๊อะโดยมีผ้าห่มปิดแค่ช่วงล่างแต่ช่วงบนอะไรเงี้ยโป๊หมดเลย ส่งมาให้เราดู ซึ่งเราก็คือเจ็บที่สุดแล้วก็ ร้องไห้หนักมากแบบว่าเอ้ยอะไรมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าเธอไม่ต้องส่งรูปมาให้ฉันดูนะคือยิ่งทำให้ฉันเจ็บเข้าไปใหญ่เลยเขาบอกว่า เขาไม่อยากให้เจ็บนะเขาแค่ซื่อสัตย์แล้วเขาก็รู้สึกเขาไม่ได้ทำอะไรกับน้องคนนี้ถ้าเขาจะทำเขาไม่ถ่ายรูปมาให้ดู นี่ก็เลยบอกว่าถ้าเธอไม่ทำแล้วทำไมเสื้อผ้าเขาถอดอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเสื้อผ้าเขาถอด ว่าก็เขาเมาอ่ะเขาเมาแล้วเขาอ้วกหมดเลยฉันก็เลยต้องถอดเสื้อผ้าเขาอ๋อโอเคเธอเป็นสุภาพบุรุษมากเลยนี่ก็พูดไปอย่างนี้ แล้วก็เลยบอกความรู้สึกเขาไปว่าเธอรู้ไหมตอนที่เธอไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะตอนที่เขากลับไปครั้งแรกอ่ะแบบตอนที่เขาไปอังกฤษ ออกจากอังกฤษครั้งแรกอาทิตย์แรกเดือนแรกแหละ เดือนนั้นทั้งเดือนอ่ะก่อนที่เราจะมารู้ว่าเขามีน้องผู้หญิงอ่ะ เราร้องไห้ทุกวัน เพราะอะไรบ้างมันมีความผูกพันกันอะเราไม่รู้ว่าอารมณ์นั้นมันเรียกว่าอะไรมันยังมันรักอยู่ไหมหรือมันแค่ไม่รักแล้วมันผูกพันเฉยๆอะตอนนั้นน่ะมัน ไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองเหมือนกันทุกคนมันยากที่จะอธิบายจริงๆนะ แค่แบบทุกวันน่ะตื่นเช้ามาจะต้องได้ยินเสียงกาน้ำร้อนอย่างเงี้ย ทุกๆวันน่ะมันจะได้ยินอย่างเงี้ยเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นต่อแต่ตั้งแต่เขาไปอ่ะมันไม่มีเสียงกาน้ำร้อนกาน้ำร้อนเงียบมากมันทำให้บ้านเงียบมากเงียบแบบเงียบมากเพราะว่า ทุกทีเขาจะลงมาดื่มชาดื่มกาแฟอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าได้ยินเสียงกาน้ำร้อนตลอดเวลาใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้ยิน เสียงกาน้ำร้อนแค่เสียงกาน้ำร้อนเลยทุกคนแม่งโคตรเศร้า เศร้าจนแบบเศร้าแล้วไม่รู้จะเศร้าไปไหนอ่ะ อ่ะกลับมาย้อนไปที่เดิมเราจะบอกว่าตอนนั้นเราเศร้าเศร้ามากเศร้าจนแบบ ลูกเงี้ยคือมีลูกเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่ เป็นกำลังใจให้แบบลูกเป็นสิ่งเดียวที่พูดให้กำลังใจแบบลูกพูดว่าหม่ามี้ไม่เป็นไร ตอนนั้นน่ะลูกเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อไปเลยหรือว่าแค่ไปเที่ยวเพราะว่าตอนแรกที่พ่อพูดไว้เหมือนแบบว่า ไปแค่ปี2ปีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าลูกไม่ตามถ้าลูกกับเมียไม่ตามไปพ่อก็จะกลับมาหาลูกกับเมียคือเขาพูดกับลูกเขาไปมาบอกมามีไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เขาแค่ เดี๋ยวเขาก็มาแล้วมามีจะร้องไห้ทำไมเศร้าทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกลูกว่าเราไม่ได้เราเศร้าเพราะว่ามันเหมือนขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกลูกไปอย่างเงี้ยลูกก็ให้มันมามี cheer up อะไรอย่างเงี้ยแบบมามีไม่เป็นไรทุกอย่างมันโอเคอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งนั่นแหละเรามา find out ว่าเขาอะมีผู้หญิงแหละแล้วก็เอาเงินเปย์ให้น้องอะไรเยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ย เราก็เลยคุยกับเขาตรงๆว่าตอนแรกเขาไม่ยอมบอกเลยนะแต่เราเก็บเรื่องนี้ไว้ตั้งหลายเดือนอะ 2-3 เดือนเพื่อเราจะดูว่า เขาจะทำยังไงอะไรอย่างงี้ว่าเขาจะโกหกเราไหมเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะตลอดเวลาที่คุยกันน่ะเขาไม่เคยเปิดกล้องไม่เคยโทรศัพท์อะไรเลยซึ่งเรารู้แล้วแหละว่าทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าเขากลัวน้องผู้หญิงคนนี้เห็นว่าเขาคุยกับเราคุยกับมาดี้อะไรอย่างเงี้ย จนวันนึงเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะพูด แต่มันก็ประมาณ3 เดือนแล้วนะ เขาก็เริ่มบอกเราแล้วแหละว่า3 เดือนแล้วเขาคิดว่าเขาอยู่ได้เขาจะทำวีซ่าเกษียณอะไรอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่าเขามีคนของเขาแล้วเราก็เลยลองคุยเรื่อง เงินก่อนคุยเรื่องเงินว่าเอ้ยช่วยมาดิแล้วเขาช่วยไม่ได้เราก็ยิ่งโมโหเอ๊ะทำไมช่วยไม่ได้เราก็เลยเปิดไพ่ใบสุดท้ายว่าฉันรู้แล้วนะว่าเธอมีใครตอนแรกเราไม่เปิดหรอกเราโทรหาก่อนโทรเป็นวิดีโอคอล เขาก็ตัดสายทิ้งตัดสายทิ้ง3 รอบ เราก็บอกถ้าไม่มีอะไรให้เปิดกล้องทำไมต้องตัดสายทิ้งเธอไม่ได้อยู่บ้านเหรออยู่ข้างนอกเหรออะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ตอนก่อนจะวิดีโอคอลเราถามเขาว่าเธอตอนก่อนวิดีโอคอลเราคุยกับเขาอะถามว่าเธออยู่ไหนเขาบอกเขาอยู่ในห้องอะไรอย่างงี้ เราบอกพอเขาบอกอยู่ห้องปุ๊บเราก็เลยโทรแต่โทรไปเขาตัดสายทิ้งเราก็บอกไหนเธอบอกเธออยู่ในห้องไงทำไม ตัดสายทิ้งรับโทรศัพท์หรือเธออยู่กับใครเราก็ถามอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็เลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาโทรกลับ เขาก็โทรกลับมาแต่เขามานั่งอยู่ตรงระเบียงห้องแล้วในห้องก็ไม่เข้าเราก็บอกว่าใครอยู่ในห้อง มีผู้หญิงอยู่ในห้องใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่มีในห้องมันแค่เสียงดังเขาก็เลยออกมาคุยข้างนอกแล้วในห้องเสียงดังแล้วทำไมไม่เบาเสียงอะ เราก็ถาม เขาบอกไม่เขาแค่อยากออกมาสูบบุหรี่คืออ้างไปเรื่อยไปเปื่อยทุกคน จนเราก็รู้แล้วแหละว่าเขามีผู้หญิงแน่ๆมีแน่ เราก็ถามเขาว่าเธอมีผู้หญิงใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมตอบเขาก็บอก อ๋อพอดีน้องคนนั้นน่ะเขามาที่ห้องมาช่วยทำความสะอาดหรือมาช่วยทำกับข้าวให้ก็เลยเกรงใจเขาบอกทำไมต้องเกรงใจเขาเธอจ่ายเขาไม่ใช่หรอทำไมต้องเกรงใจเขา แค่เธอคุยกับเมียทำไมเธอต้องเกรงใจเขาเราพูดอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า แบบเขาอ้ำอึ้งแล้วคือด้วยสีหน้าเขาอะมันเปลี่ยนไปละ เราก็เลยรู้เลยว่าเขากำลังโกหกอยู่อะสิ่งที่เขาพูดอะมันโกหกเรื่องโกหกทั้งนั้นอะไรเงี้ยไม่มี เรื่องไหนที่แบบพูดจริงกับเรา หมายถึงเรื่องน้องผู้หญิงอะนะเรื่องผู้หญิงที่เขาไปเจอมาอะไรเงี้ยเรื่องน้องผู้หญิงอะว่าเขาโกหกเราทั้งนั้นเลย เพราะเขาไม่พยายามพูดถึงน้องผู้หญิงคนนั้นเลย เราก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะขอคุยหน่อยนะอะไรเงี้ย รอให้เธอ ว่างเมื่อไหร่ เราต้องคุยกันแบบจริงๆจังๆแล้วแหละเราก็เลยบอกเขาไปอย่างเงี้ยว่าต้องคุยกันจริงจัง นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เขาทำทั้งหมดที่อยู่เมืองไทยแล้วพอวันนึงที่เขาว่างเรามาคุยกันจริงจังเขาก็บอกว่า นั่นแหละเดี๋ยวมาต่อ EP หน้าดีกว่าทุกคนว่าหลังจากที่เรารู้แล้วทุกอย่างว่าเขามีน้องผู้หญิงแล้วเราขอคุยกันจริงจังอ่ะ เขาเลือกน้องผู้หญิงหรือเขาจะเลือกที่จะกลับมาอยู่กับเราอันนี้เป็นบทพิสูจน์ใจกันมากว่า เขายังรักเราอยู่ไหมแล้วเรายังรักเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ย แต่เราจะมาบอกว่าอะไรที่พิสูจน์ว่าเขายังรักเราอยู่หรือเขาไม่ได้รักเราแล้ว EP หน้ามาต่อกันนะจ๊ะ EP นี้เราพาเดินไปดูอะไรสวยๆกันจ้าพาไปดูวิวนะจ๊ะ ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองนิวคาสเซิลนะ แอบเป็นหวัดทุกคน คันจมูกมาก อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในเมืองนิวคาสเซิล อันนี้เป็น มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลนะทุกคน ตรงนี้นะจ๊ะ นี่เห็นไหม มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิล แล้วก็มันจะมีมหาวิทยาลัยเก่า เข้าไปในซอกนั้นซึ่งสวยมาก แบบมันขลังนะทุกคน มันต้องเดินเข้าไปในซอยนั้นเบานิดนึง แล้วก็จะเห็นมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลแบบเป็นแบบที่เข้าประตู มันไม่มีประตูนะทุกคน เข้าไปตรงซอยนี้ เดี๋ยวเราชี้ให้ดูรถเมล์มันบัง นี่จ้า นี่ข้ามถนนไปนะ ข้ามถนนไปเนี่ยขึ้นไปตรงนั้นเห็นไหมทุกคนเห็นโดมปราสาทตรงนั้นไหมตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะน่ะเข้าไปตรงนั้นก็คือมหาลัยนิวคาสเซิลทุกคน ซึ่งข้างในสวยมาก มันสวยแบบขลังๆอ่ะ สวยแบบเก่าๆนะ เออ แล้วตรงนี้ก็เป็นโบสถ์นะทุกคนโบสถ์เก่าแก่ ตรงนี้เรียกว่าเซนต์แมรี่ เราชอบมากตรงนี้นะ แล้วก็นี่จ้ะ โอเคจ้า งั้นดูวิวกันแล้ว เดี๋ยวมาต่อ EP หน้านะจ๊ะ ว่าหลังจากที่ คุยกันแล้วอ่ะ ทาง อดีตสามีตัดสินใจแบบไหน เขาอยากจะ ใช้ชีวิตแบบไหน เลือกเราหรือเลือกน้องผู้หญิง มาดูกัน แต่คนคงรู้คำตอบว่าเลือกเราคงไม่หย่าใช่ไหมล่ะ เออ แต่ว่ามันก็มี เรื่องให้ต้องเล่าอ่ะ เออ ค่ะ บ๊ายบาย